มุนไพรอิงออนหมดแล้ว ตอนนี้เหลือน้ำยาปรับผ้านุ่มปลายลาย
น้ำยาปรับผ้านุ่มของเราก็เหลือโปรโมชั่นอีกแค่วันเดียว
เพราะว่าปกติแล้วนะครับซองหนึ่งอยู่ที่ซอง40 บาท แต่วันนี้3ซอง1เซตเซตใหญ่ๆ
ใช่
นะครับ เราจำหน่ายให้ท่านเพียงเซตนี้3ถุงนะครับ ปกติ120 บาท เหลือเพียง80 บาทเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องมีจำนวนจำกัดนะจ๊ะถ้าใครไปไม่ได้ยกมือฉายไฟได้เลยพนักงานของเราเดินมาหานะครับเซตนี้ อุ๋งอิงน้ำกินละ มาทางพี่น้องเขามีแต่บ่อึดเนาะอยู่เนาะกินพี่น้องมายามเฮา
หมอนอิงหมอนอิง หมอนอิงมา หาหมอนเสนยหน่อยเร็ว
มันยังก่อน
อู้อู้อู้ นี่กระไร
จะเลยยังกะยานงู
ได้ค่ะพ่อขอบคุณค่ะ
เอา
อ่ะมาอุ้งอิงก่อนมา
น้ำตาอีหลาน้อยก็ได้ค่ะอาจารย์
อันนี้กินมานี่
อุ้ย
เดี๋ยวจะกินเอง
บัวอยู่ในกล่องมัน
ขอบคุณค่ะสำหรับมะม่วง
FC เริ่มมาหน้าเวทีแล้วนะครับ
ขอบพระคุณมะม่วง 200 กิโลจากคุณแม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ จังสั้นก็อยากเป็นยูทูบเบอร์น้ำเขาเราบอกปากมึงเลย
ขอบคุณค่ะ
เอาเร่เข้ามาจะเร่เข้ามาเยอะหน่อยของเราก็จะหมดแล้ว
FC เอาของมาให้นะโอ้โหนี่ยังไม่ร้องเพลงเลย นะคนให้ทิปแล้วนะครับท่านผู้ชม
น้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายนะครับปกติแล้วซอง40 บาทนะครับวันนี้3ซองราคาย่อย120 บาทลดเหลือ80 บาทเท่านั้นครับจำนวนจำกัดเดี๋ยวมีสาวสวยเดินไป
มีโปรโมชั่นเหลือแค่วันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะ
จ้า
แล้วเราก็จะหมดโปรอีกศาสตร์ไหนผู้คนยังสิมาอีกบ้านนี้
จ้า
เหลือแค่2 มื้อแล้วค่ะเด้อน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายหอมอีหลีได้พี่น้อง ผู้ใดซื้อไปแล้วลอกกอกใส่ปากแล้วก็หันใจออกเบิ่ง
อ่ะ
หอมทุยทุยเลย
ก็ว่าไปเนาะ ไม่ได้เจ้าผู้เดียวเลยเฮ็ดเออเอ้ย
อ๋อสบู่ยังไม่หมดเวอร์แจ้งมาแล้วสบู่เหลืออยู่11ท่านสุดท้าย
ครับ สบู่เหลืออยู่11ท่านสุดท้าย
ซื้อบัตรนะครับในราคา120 บาทถือบัตรไปได้ให้กับบูธงานของเขานะครับไปแลกซื้อได้นะครับ80 บาทปกติเราก้อนหนึ่งก้อนละ39 บาท
ช้ำซื้อสบู่ก้อนละพอถึง10 บาท
13 บาท
13 บาทก้อนละพอถึง20
ครับ
บาท
แมน
ปกติแล้วเขาไปซื้อตามร้านค้าตามเซเว่น
ใช่
โอ้ก้อนละ30
39 บาทครับ
ไหนๆเขาก็ซื้อสบู่ใส่อยู่แล้ว
ไหนๆเข้ากัน
แมน
ซื้อบัตรปุ๊บ120
ไหนๆแล้ว
บาทย่างไปอีกเพิ่มเงินอีก80 บาทได้สบู่อีก
ได้สบู่6ก้อน
คุ้มค่า
ครับ
คุ้มค่าคุ้มราคา
อ่ะอาจารย์ป้าน้ำตาอีหลาหน่อยมา
สบู่ เอาน้ำตาอีหลาน้อยมากจะน้อยจังเหรียญน้ำตาอีหลาเทา
พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งเร็วไวนะครับตอนนี้อุ๋งอิงเอาออกแล้ว และพิเศษสุดของแถมวันนี้นะครับขนาดเสียอาก็ยังไม่คิดไม่ฝันเลยว่างานนี้นะครับพี่แมนมณีวันจะมา
จ้ะ ไม่ใช่ของแถม
แล้วได้แถมน้องอุ๋งอิ๋งด้วย
คือแถมน้องเวอร์ด้วย
โอ้มีแต่ไปเทศทิมแล้วก็รุ่นนี้
เนี่ยมันมาไปน้องเวอร์
นี่ดิ
เนี่ยโอ้ย
ไม่ตอนที่เสียอานะครับเสียอาก็คือเจ้าของเต็นท์รถนะครับจำหน่ายรถยนต์ในคนธรรมดาเนี่ย
ครับผม
ดูบรรยากาศ
เสียอา
นะครับ
ครับรอบ
ก็คือผัวหนูนี่แหละ
เพราะว่าตอนที่เสียอาไปนะครับ
ห่างๆเอานะครับ
นะ
วันนั้นอุ๋งอิ๋งยังไม่มา อุ๋งอิ๋งยังมาท่านมาอุ๋งอิ๋งมาท่านในดังเนี่ย
เอาดิ
นะครับผลการันตีได้ว่าเอาสาวน้อยมาให้พี่น้องทางนครสวรรค์ได้ชม
โอ้โห
ของแถมที่ได้มาก็คืออุ๋งอิ๋งมาและพี่แมนก็มาด้วยวันนี้
แมนมณีวันมาด้วย
และไม่หนำซ้ำยืนหนึ่งแมนเขายืนหม้อแมนไอยังติดมาแล้วอีกกว่าที่นี่เอา
โอ้
ยังตีนอยู่คือเก่าอยู่
ใช่เพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องวันนี้ถือว่าโชคดีเลย
แน่นอนยังว่า
นี่ศิลปินที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาถึงวันนี้ของเสียอา
เอาเสียอาอยู่ไหนคะเสียอา
รูปล่อก็ยังไงดิ
มาดูลูกสาวร้องเพลงหรือยัง